ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ปิดสวิตช์หมูปิ้งท่านผู้ชมมาขายตั้งแต่ตี 5ตอนนี้ 7:30 ขายได้เท่าไหร่40 บาทถ้วนโอ้โห นะ ช่วยเอ็นดูหนูหน่อยนะคะ นะช่วยสนับสนุนหมูปิ้งหนูหน่อยนะคะตอนนี้หนูขายได้40 บาทค่ะ นะครับ ชาวเน็ตนะชาว TikTok เขาลงคลิปไว้ <laughs> มีกินมีใช้ <laughs> รอเฟส 3ก่อนนะเดี๋ยวเขาจะมาซื้อหมูปิ้ง เนี่ยนี่คือตัวอย่างนะท่านผู้ชมว่า ไอ้เงินเฟส 3อ่ะจะกลายเป็นลมตดหมา เพราะมันไม่สามารถมาซื้อหมูปิ้งได้ แทนที่มันจะเป็นพายุหมุนที่มันโม้ไว้เนี่ยมันก็จะเป็นลมตดหมา ปุดออกไปปุดออกไปโดยไม่ได้สามารถกระตุ้นแม่ค้า ร้านแบบ อย่างเงี้ยได้เลย นะมันไม่เหมือนคนละครึ่งท่านผู้ชมคนละครึ่งนี้ร้านหมูปิ้งอย่างนี้ก็ใช้ได้ ใช่ไหม ของลุงตู่เนี่ยยิ่งกว่าพายุหมุน เป็นพายุเฮอริเคน หมุนทีโอ้โห ร้านนี่ถล่มร้านค้ายับใช้ได้ทั่วประเทศ นะใช้ได้ทั่วประเทศใช้ได้ทุกคนทุกร้านค้า กระตุ้นอย่างสุดๆแต่พอมาเป็นเงินเฟสดิจิตอลเนี่ยนะ มันกระตุ้นอะไรไม่ได้หรอก ดูทรงดูท่าแล้ว ท่าทางจะเหลวปิ๋ว นอกจากจะเป็นลมตดหมาแล้วยังเป็นลมตดแมวอีกต่างหาก ท่านผู้ชมเคยได้ยินเสียงลมตดแมวไหมท่านผู้ชม นะ ลมตดแมวฟิต <laughs> เอ็นมันก็ไม่เคยได้ยินหรอก นะครับแต่เรียกได้ว่านะยิ่งกว่าลมตดหมานี่คือลมตดแมว ลมตด แมลงสาบ แทบจะไม่ได้ยิน นะครับเพราะมัน มาซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งไม่ได้ มันไปซื้อได้แต่ร้านชำอ่ะ แล้วร้านชำที่ร่วมโครงการเนี่ยนะ เขาขายอะไรอ่ะ ใช่ไหม ขายข้าวสารขายมาม่า ขาย อะไรกัน ขายข้าวสารขายมาม่าขาย ปลากระป๋องเนี่ยใช่ไหมก็ซื้อได้แค่นั้นอ่ะ นะครับ เงินก็จะไปพัดแต่นายทุนใหญ่ เข้าโรงงานปลากระป๋องเข้าโรงงานมาม่าเข้าโรงงานข้าวสาร ไม่สามารถพัดไปถึง รายเล็กรายย่อยได้ ไม่สามารถพัดไปซื้อหมูปิ้งได้ นี่แหละครับเชิญเสื้อแดงเชียร์ต่อไปเถอะเดี๋ยวพอถึงเวลาแจกจริงๆเดี๋ยวมึงก็รู้สึก นะ เดี๋ยวพอมันไม่กระตุ้นขึ้นมามึงก็ไม่รับผิดชอบอะไร โม้อย่างดีไม่เห็นมึงจะรับผิดชอบอะไรสักอย่าง นะครับไม่เคยรับผิดชอบคำพูดตัวเองนะฮะ นะ บอกจะแจก ทุกคนแจก ไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้น นะ จริงไหม เนี่ยที่แอดมินพูดมาจริงไหมล่ะ นะครับ เชิญเชียร์แรงเชียร์ต่อไปนะจะได้เห็นประเทศชาติวิบัติชิบหายต่อไป นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ